นะครับสอง อาหารดี วันนี้ได้รับประทานแน่นอนเนาะ นะครับอาหารเที่ยงนะครับ ตามลักษณะของเงิน ครับ ก็อาหารนี่ก็เป็นกระแสในเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียง นะครับแล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์ ส่วนใหญ่นะครับ ครับ ก็มีอีกอัน อันนี้สำคัญมาก อันสำคัญ R ที่สามสำคัญมากนะครับ เพราะมันทำยาก อารมณ์ดี อารมณ์ดีนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสืบทอดสืบสานอะไรต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นนะครับโดยไม่ต้องสอนกัน เอาร่วมกิจกรรมกันไปเรื่อยๆนะครับรุ่นนี้ออกไปรุ่นนั้นทดแทนกันไปเรื่อยๆนะครับ มันสร้างคุณธรรมในตัวของมัน มีคุณธรรมนะครับ ถ้าหากว่าคณะมานอนเลย นะครับ จะมีกิจกรรมนำมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม มา สนับสนุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ นะครับแสดงออก เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อปี 49 รับเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของ จังหวัดมุกดาหาร และเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของ สองคนนี้เราเลือกนะครับ ศูนย์ช่วยเหลือทางวิชาการพัฒนาชุมชนเขต3เขตจังหวัด นะครับและ เป็นศูนย์เป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในระดับภาค นะครับของอะไรนะ ก็เป็นระดับภาคของสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติ นะครับ
ของธกส ของธกส
ไม่ใช่ แห่งชาติก็คือมีการถ่ายทำเพราะว่าเราได้รับการถ่ายทำยกย่องให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบในระดับภาคมันมีอยู่4หมู่บ้าน ภาคกลางคือบ้านจำรุนนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยบ้านภู ภาคกลางเนี่ยมันจะมีทาง
ยาวน้อยหรือเปล่า
ก็ยาวน้อยอยู่ภาคใต้นะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับเพราะมีการถ่ายทำเรื่องของ อะไร ทุ่งแสงสวรรค์นะครับดังมากตรงนั้นทุ่งแสงสวรรค์ดังมากนะครับ พอจากนั้นแล้วก็มีผู้สื่อสารดูงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับแรงกระเพื่อมก็เยอะ ตอนแรกที่แรกก็ ครับ จนปัจจุบันนะครับได้รับ มาตรฐาน การท่องเที่ยวมาตรฐานโฮเทลเป็นในระดับอาเซียน เมื่อปี60 และ64จำไม่ได้นะครับ แล้วต่อมาก็ได้รับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนในระดับอาเซียน นะครับ อาเซียน และปัจจุบันนะครับก็มีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นธกส.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ก็มีผู้ศึกษาดูงานอย่างท่านก็มาแสดงว่าเป็นผู้มาส่งเสริม ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนะครับ ผมคิดว่า น่าจะเพราะปราจีนอยู่ใกล้ น่าจะรวมตัว แล้วก็ทำกิจกรรม ให้มันได้โดย เอาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีศูนย์ เรียนรู้เป็นที่สำคัญมากนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นที่ประชุมประสานงานแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า ลดรายจ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะ แหล่งเรียนรู้ชุมชนนะครับ แหล่งเรียนรู้ชุมชนอีก6ด้าน คือ ด้านที่หนึ่งก็คือลดรายจ่าย ด้านที่สองก็คือเรื่องของ เพิ่มรายได้ นะครับด้านที่สามก็คือเรื่องของประหยัด นะครับการออมธนาคารต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ เรื่องที่สี่ก็คือลานวัฒนธรรมหรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลและประเพณีต่างๆเอ๊ะไม่ใช่เนาะมรดกภูมิปัญญาตรงนั้นเนาะ ด้านที่สี่ของศูนย์เรียนรู้ ด้านเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ศูนย์เรียนรู้ไอ้ฐานเรียนรู้นี่แหละฐานของศูนย์นะครับฐานเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนครับโดยบรรยายเรื่องของ
สาหัสแล้ว
ภูมิปัญญาท้องถิ่นอาจารย์ชนครับ ด้านที่ห้าคือขนบธรรมเนียมเอ้ยไม่ใช่ การรักษานะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้านที่6จึงเป็นฐานเอื้ออารีนะครับ เรียนรู้ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่คนส่วนใหญ่มานะครับ ส่วนเรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเอาเข้ามาเลยนะครับสิ่งต่างๆที่เราเคยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมา
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องหนึ่งเรื่องแรกนี่คือศิลปะการแสดง
ได้
ศิลปะการแสดงนะครับมันจะมีอยู่ในตัวตน
ได้ค่ะ
เมื่ออย่างวันนี้การแต่งงานก็เป็นการแสดงนะครับ เป็นเนาะนะครับอะไรต่างๆการพูดการอะไรต่างๆเป็นการแสดงหมด นะครับแต่เมื่อมีแรงเข้ามาก็แสดงเพื่อเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยว อยากจะให้นักท่องเที่ยวไม่ใช่แต่ว่าไทยนะ ครับ ท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราจึงได้รับโอกาสในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการท่องเที่ยวโดยชุมชนระดับอาเซียนสู่ความเป็นสากล นะครับ เมื่อปี55แล้วก็จะสำราญได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งมี อากาศดีสองอาหารดีสามอารมณ์ดีนะครับ เอา
ส่งผลให้อายุยืนยาว
ครับ ครั้งแรก ก็จะมีลานกิจกรรมลานวัฒนธรรมเพื่อให้หลอมรวมคนจากรุ่นสู่รุ่นต้องมีเพลงประจำหมู่บ้าน นะครับ เอาร้องเพล บ้านภูและอยู่กลางหุบเขา พวกเราท่านอยู่ใน
วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ สื่อสายน้ำได้โค้งมา จากถิ่นละ12ผู้ไทยเลื่อนไหลเข้าสู่เขตกลางสร้างเมืองอุดมงดงามเกิดความบ้านภูผู้ไทย ของดีและมีมากหลากหลายผ้าไหมผู้ไทยถิ่นดี งดงามในประเพณี ดนตรีพื้นบ้านกล่อมใจ พักผ่อนนอนโฮมสเตย์ สวนเสพะแรงแกงไว้ สร้างสามัคคีสุขใจ คนไทยหลายจิตจิตใจ บ้านผู้รู้คำว่าพอ คำพ่อสอนไว้ให้จำ ชนเผ่าละผู้ไทยน้อมนำเชื่อคำละพ่อหลวงห่วงใย ชาวบ้านผู้อยู่อย่างเพียงพอ เราก็สานพ่อร่วมใจ เศรษฐกิจพอเพียงแค่ใจ ไปไกลแล้วคนไทยมาเยือนไปไกลแล้วคนไทยมาเยือน บ้านผู้ผู้ไทยเราร่วมใจพัฒนา หญิงชายทั่วหน้าสามัคคี กลมเกลียวจิตใจแน่นเหนียวเหนียวมั่นดังครอบครัวใหญ่ เชื้อสายผู้ไทยมีไมตรีและสมานกันมั่น ร่วมกันรักษาหวงแหนแผ่นดินปู่ย่า เราจะพัฒนา ประชาร่วมจิตสร้างสรรค์ พัฒนาบ้านภู สู่ชื่อเมืองแก้วฟ้า มาสู่สัมพันธ์ บ้านภูแดนทอง ชาวบ้านภู รักชาติอยู่เหนือชีวา พุทธศาสนา พดุงบำรุงเรืองรอง แผ่นดินทองนี้เทิดทูนองค์มหาราชา เราร่วมใจหาญกล้า ป้องกันแคว้นไทย จปทหรือความจำเป็นพื้นฐาน ทั้งห้าประการและ30ตัวที่บ่งไว้ ชาวบ้านภู มั่นคงและจะดำรงไว้ พัฒนาชาติไทย มุ่งสู่คุณธรรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองไทยโยไทยโย ไทยโย
ขอเปิดโอกาสให้ถามนิดหน่อยนะครับ